เผยตัวเลขกามิน บริจาคช่วยสี่มูลนิธิไทยเป็นของขวัญคริสต์มาส ก่อนหน้านี้กามิน TikToker ชาวเกาหลี ได้มีการสมทบทุนช่วยผู้ประสบภัยที่จังหวัดเชียงรายและหนองคาย เป็นจำนวนเงินกว่า สามแสน บาท เพราะยังมีคนไทยอีกหลายคนที่น่ารักกับเธอ และเจ้าตัวรู้สึกขอบคุณในส่วนนี้มาตลอด ล่าสุดกามินยังได้มีการบริจาคเงินก้อนใหญ่อีกครั้งให้กับมูลนิธิในไทยเป็นของขวัญวันคริสต์มาส เป็นจำนวนเงินกว่า สี่แสน บาท มูลนิธิสายธารสุขใจ จำนวน หนึ่งแสน บาท มูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์ จำนวน หนึ่งแสน บาท มูลนิธิเพื่อการศึกษาพิเศษในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน หนึ่งแสน บาท ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ